ชาวอาเซียนตะลึงเมื่อเห็นข่าวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี ที่เพิ่งทำภารกิจช่วยทีมนครราชสีมาได้อันดับที่ 2 ในศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศเอเชีย และคว้ารางวัลตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมมาครองได้อีกด้วย ซึ่งผ่านมายังไม่ถึงสัปดาห์โดยเมื่อมีข่าวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรดาวตบสาวไทย ที่ต้องบินด่วนเพื่อไปร่วมศึกเตอร์กิสลีกที่ตุรกี ซึ่งเป็นรายการเดียวกับเพียวอัจฉราพร ที่ได้ร่วมแข่งขันในรายการนี้ ทำให้สื่อกีฬาวอลเลย์บอลต่างลงข่าวกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียว ดังนั้นเราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลอาเซียนกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้าง เริ่มจากความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ว้าววอลเลย์บอลไทยอีกคนที่เพิ่งแข่งจบแต่ก็ต้องไปกันเร็วขนาดนี้เลยหรือ บุ๋มบิ๋มเธอเพิ่งอายุ 22 แต่ทำไมดูเธอเก่งมากเธอจะเป็นตัวอันตรายในวันข้างหน้าในอาเซียนอย่างแน่นอน ความคิดเห็นถัดไปครับ เราคิดว่าลีกตุรกีคงติดต่อเธอมาก่อนหน้าแล้ว แต่รอให้เธอแข่งจบรายการเอเชียก่อน ถึงต้องบินด่วนไปแบบนี้ไงล่ะ คอมเมนต์ของอีกท่านตอบว่า สุดยอดสาวไทยอีกคนที่ตอนนี้พวกเขาอีกหลายคน กำลังโลดแล่นอยู่กับลีกในต่างประเทศ ทำไมในเมืองของเราถึงไม่มีนักกีฬาเก่งแบบนี้บ้างนะ แต่ถึงเก่งคงไม่เท่าของไทยจากอินโดนีเซีย แฟนวอลเลย์บอลอาเซียนอีกท่านตอบว่า สาวร่างเล็กปราดเปรียวตีหนักคนนี้ แสดงความสามารถได้หลากหลาย ทั้งการเสิร์ฟการรับที่ดูเหมือนพัฒนาขึ้น อีกทั้งการรุกที่เฉียบขาด มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เราเชียร์วอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ แต่ก็เชียร์ไทยด้วยเพราะชาวอาเซียนด้วยกัน อีกท่านก็ตอบว่า โอ้ว้าวลีกตุรกีเป็นลีกที่มีแต่ตัวนักกีฬาระดับโลก มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งสำหรับสาวนักตบไทย ที่ได้มีโอกาสไปเล่นที่นั่นถึง2 คน แฟนวอลเลย์บอลอาเซียนอีกท่านก็ตอบว่า อะไรกันเนี่ย การแข่งขันระดับเอเชียเพิ่งจบไม่นาน เธอก็ต้องไปอีกแล้ว มันคงน่าตื่นเต้นสำหรับแฟนชาวไทยมาก ที่นักกีฬาของพวกเขาโกอินเตอร์กันมากเลยทีเดียว สำหรับแฟนชาวไทยบางส่วนก็มีความคิดเห็นกันว่า บุ๋มบิ๋มเป็นนักกีฬาตัวเด่นแพรวๆหลากหลาย ดังนั้นไม่แปลกที่จะเป็นที่น่าสนใจของลีกตุรกี ความคิดเห็นของอีกท่านก็ตอบว่า นักกีฬาตัวเด่นตัวเก่งของเราตั้ง6 คน ออกไปเล่นลีกนอกกันหมด ทีนี้ลีกไทยคงกลอยละมั้งงานนี้ ในส่วนแฟนวอลเลย์บอลอีกท่านก็ตอบกลับมาว่า ไม่มั้งเพราะอย่างน้อยแต่ละทีมก็มีโควต้าต่างชาติกันอยู่ ก็คงจะดึงตัวต่างชาติมาเสริม มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกแบบนะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอีกท่านตอบว่า ดีแล้วบุ๋มบิ๋มไปแล้วก็ขอให้โชคดีไปหาประสบการณ์อายุยังน้อย วันหน้าทีมชาติไทยจะต้องอยู่อันดับต้นของโลกให้ได้ เพราะว่าสาวๆหลายคน เริ่มออกไปหาประสบการณ์กันมากแล้ว และความคิดเห็นสุดท้าย สุดยอดสาวไทยบุ๋มบิ๋มไทยแลนด์ ไปแบบแฟนๆไม่ทันตั้งตัว ดีใจด้วยนะพี่เพียวคงจะดีใจ ที่มีเพื่อนบิ๋มไปอยู่ใกล้ๆด้วย ขอให้โชคดีสู้ๆรักนะบุ๋มบิ๋ม อย่างไรก็ตามตอนนี้ในรายละเอียดต่างๆยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าบุ๋มบิ๋มจะอยู่ร่วมกับทีมไหน จะได้ลงแข่งเมื่อไหร่จะต้องผ่านเกมการกักตัวยังไง แต่ถึงอยู่ทีมไหนแฟนๆก็คงจะรอชมรอเชียร์กันเต็มที่แล้วครับ